สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Zoom Sook ของพวกเรา ช่อง Zoom Sook ของพวกเรานี้ก็ จะ นำหนังสือ ดีๆมีคุณค่ามีสาระ นำมาอ่านให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังอ่านหนังสือ ธรรมะประดับใจของ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะแบ่งหัวข้อธรรมไว้เป็นหัวข้อหัวข้อสั้นๆซึ่งก็ เหมาะแก่ปัจจุบันซึ่งไม่ต้องใช้เวลาฟังนาน นะครับ เพราะว่า บางท่านก็อาจจะมีเวลาไม่พอหรือว่า ไม่ ไม่ชอบฟังนานๆก็มี <laughs> เราก็เลยมาอ่านหัวข้อธรรมสั้นๆซึ่งตรงเนี้ยในหนังสือเล่มนี้ก็จะเหมาะมากเลย ก็ลองดูนะครับว่า จะ ถูกใจพวกเรามากน้อยขนาดไหน หรือถ้าจะให้กลับไปอ่าน หัวข้อธรรมยาวๆทีละครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาที ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเราก็ยินดี วันนี้นะครับเราก็จะมาอ่าน ในหัวข้อ เรื่อง จิตใจต้องการธรรม นะครับก็เป็นหัวข้อที่ต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราอ่าน เรื่อง หัวข้อเรื่อง จงควบคุมกิเลสของตนเอง หัวข้อวันนี้ที่ผมจะอ่านนะครับก็คือ จิตใจต้องการธรรม ว่าแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ สันดานของคนเรานั้น ต้องการผลสำเร็จ แต่ไม่อยากทำเหตุให้เหนื่อยยาก เช่นอยากถูก ลอตเตอรี่ จนถึงขโมยเขาเป็นต้น ตัณหาในผลสำเร็จนี้ เองเป็นเหตุให้คนลักขโมยเขา โกงเขา แม้การอยากถูกลอตเตอรี่กล่าวได้ว่าเป็นนิสัยขโมยอย่างหนึ่งเหมือนกัน อ้าว เสร็จแล้วสิ เพราะฉะนั้น ต้องควบคุมตัณหา ให้ผลสำเร็จนี้ อย่าไปตามใจตัณหา แต่ว่าส่งเสริมตัณหานั้น ให้ไปอยากในการประกอบเหตุ ซึ่งจะทำให้ผล ซึ่งจะทำให้ได้ผลเช่นนั้นในทางที่ชอบ นี้แหละเป็นหลักของพระพุทธศาสนา และเพื่อให้สามารถควบคุมตัณหาอันนี้ได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนหลักธรรมอีกข้อหนึ่ง คือ สันโดษ มีคนเป็นอันมาก เข้าใจผิด กันไปว่าสันโดษเป็นเหตุให้คนขาดความกระตือรือร้น เป็นเครื่องฉุดรั้งความเจริญ ฉะนั้นจึงขอให้เข้าใจให้ถูกต้อง ว่าสันโดษนั้นท่านสอนให้ใช้ ในผล ที่ได้ คือให้ยินดีพอใจในผลที่ได้มา แต่ว่าในการประกอบเหตุนั้นท่านมิได้สอนให้ใช้สันโดษ ท่านสอนให้ใช้วิริยะ ความภาคเพียรพยายาม คนเราส่วนมาก ขาดสันโดษ คือขาดความพอใจในผลที่ได้ แต่มักจะไปสันโดษในเหตุ คือไม่อยากทำเหตุ แต่ครั้นถึงผลแล้วไม่สันโดษในผลของตน จึงทำให้เกิดการลักขโมยกัน คดโกงกัน หรือเกิดการแสวงหาในทางที่ผิด ดังจะยกตัวอย่างให้เห็น เช่นผู้ทำราชการ ก็พอใจในเงินเดือน แต่ว่าในการทำงานนั้น ท่านก็ต้องใช้วิริยะอุตสาหะ เพื่อจะทำงานการให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเดือนมาแล้ว ไม่ต้องทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆ หรือว่าคนกวาดถนนก็พอใจในเงินเดือนที่ตนได้รับ แต่ก็ภาคเพียรพยายามทำงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะได้รับพิจารณาความดีความชอบ เลื่อนเงินเดือนขึ้นไปอีก มิใช่ว่าเป็นการกวาดถนน แต่อยากได้เงินเดือนเท่าผู้ว่าราชการจังหวัด พอถึงการทำงานกลับไม่เอาเรื่อง กวาดครึ่งวัน นอนครึ่งวัน หรือกวาดสองวันนอนสามวัน แล้วก็อยากให้ได้เงินเดือนมากๆ เช่นนี้ไม่ถูก เพราะฉะนั้น จึงขอให้เข้าใจว่าการปฏิบัติเหตุนั้น พระพุทธศาสนาสอนให้ใช้วิริยะ คือความเพียร แต่ว่าเมื่อบรรลุ ถึงผล ก็ให้ยินดีในผลที่ตนได้ และจะให้ผลมากขึ้น ก็ให้ปฏิบัติเหตุให้ดีขึ้น ในการประกอบเหตุให้ดีขึ้นนั้น ก็ต้องทำความเข้าใจหลักที่เป็นมูลฐาน สองประการดังต่อไปนี้ด้วย คือ การทำดีและสิ่งที่ดี การทำความดีนั้น ต้องเข้าใจว่าต้องการอะไร การกระทำเพื่อให้บรรลุถึงผลอันนั้นโดยชอบ เรียกว่าเป็นการทำดี เช่นเมื่อต้องการทำ เช่นเมื่อต้องการความร่ำรวย ก็จะประกอบอาชีพ เพียงการกวาดถนนเท่านั้นไม่ได้ ต้องใช้กำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังปัญญา ประกอบเหตุแห่งความร่ำรวยด้วย จึงจะได้ผลเป็นความร่ำรวย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าดีนั้น ก็เป็นเรื่องที่จะต้องใช้ปัญญาพิจารณา กล่าวอีกอย่างหนึ่ง ก็สุดแล้วแต่ความต้องการ สุดแต่ประโยชน์ที่จะพึงได้ เช่นในเวลาหิวอาหาร อาหารที่จะบริโภคนั่นแหละ เป็นของดี เป็นประโยชน์ที่เราต้องการ หรือสิ่งที่จะอำนวยประโยชน์ให้เกิดความสุขตามที่ต้องการจริงๆ นั่นแหละเป็นของดี สรุปแล้วก็คือปัจจัยเครื่องอาศัยอันได้แก่อาหารสำหรับบริโภค ผ้านุ่งห่มที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค นี่แหละเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ ส่วนของอื่นๆเป็นเพียงเครื่องประกอบเท่านั้น แต่สำหรับจิตใจนั้น ความดีหรือสิ่งที่ต้องการคือธรรม ฉะนั้นธรรมจึงเป็นความดีของจิตใจ ดังที่พระพุทธศาสนา สอนไว้เป็นต้นว่าความมีเมตตากรุณาต่อกัน รู้จักสันโดษในผล มีวิริยะอุตสาหะในเหตุ ตลอดจนถึงปฏิบัติในทาน ศีล ภาวนา เหล่านี้เป็นการนำธรรมเข้ามาสู่จิตใจ กล่อมเกลาจิตใจให้ประณีตขึ้น สงบขึ้น ดังจะเห็นได้ว่าบรรพบุรุษของเราทั้งหลายที่ได้ช่วยกันสร้างบ้านเมืองมานั้น ก็สร้างด้วยอาศัยธรรม คือเมตตากรุณา วิริยะ อุตสาหะ จนเกิดผลดีต่างๆ มิใช่อาศัยอธรรม แม้ปัจจุบันทั้งผู้ปกครองและผู้อยู่ในปกครอง ก็ต้องใช้ธรรม คือเมตตา กรุณา วิริยะ สันโดษ ตลอดจนคุณธรรมต่างๆในพระพุทธศาสนา ความสุขความเจริญต่างๆจึงเกิดขึ้น ขอให้ได้สนใจศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อจักได้บังเกิดความสุขความเจริญแก่ตนเอง และส่วนรวม วันนี้ก็อ่าน หัวข้อเรื่องจิตใจต้องการธรรมจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ฝากพวกเราที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ